เนี่ยวันนี้ผมต้มพระ แล้วออกไปแต่ดินคืออะไรวะเอาใหม่นะ คนนี้เขาพิมพ์อะไร คือพิมพ์ไม่ถูกนะอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะดูเขาเขียนมาว่าอะไร ไอ้ส่งคลิปมาแบบนี้มันเปิดดูไม่ได้นะไม่ต้องห่วงนะเปิดไม่ได้ เขาคงส่งองค์นี้มาหาผมแต่ผมดูแล้วมันผิดพิมพ์ผมเลยไม่ได้ตอบอะไรเขา นะครับแต่อันเนี้ยจังหวะว่าไลฟ์สดหน้า Facebook เนี่ยก็จะพยายามจะพูดให้เขาฟังแล้วกันนะครับ เขาส่งมาแบบนี้พอผิดพิมพ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกเสมอว่าพอผิดพิมพ์เนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจละ นะครับพอผิดพิมพ์แบบนี้พอพิมพ์ผิดปุ๊บผมก็จะไม่อยากไปคือเจ้าพิมพ์อะไรมาส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่นะ ไม่ได้อ่านเลยนะพูดตรงๆนะผมดูแค่รูปพระนะอันนี้ต้องขอขอโทษเพื่อนๆทุกๆท่านเลยในเวลาส่งมาแล้วพิมพ์เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะเนี่ย ผมไม่ได้อ่าน นะครับไม่ได้อ่านจริงๆผมดูเฉพาะว่าเฮ้ยพระแท้ปะวะ นะครับตอนนี้เขาเขียนว่าอะไร เขาเขียนว่าอะไรผมอยากล้างพระครับ ที่องค์พระมีดินติดครับใช้อะไรได้บ้างครับ คืองี้การล้างพระนะผมบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยว่าวิธีแบบเนี้ยที่การว่าผมบอกผมหน่อยครับผมจะ ใช้อะไรล้างได้บ้างครับ คือเขาจะจะล้างพระอยู่นั่นอันนี้ส่งคลิปอะไรมาไม่รู้นะเปิดไม่ได้นะครับ คุณบอยครับถ้าพระองค์แท้ ผมก็จะออกขอคำแนะนำนะครับคืออันนี้บอกตรงๆนะ ผมไม่ได้อ่านอะไรเลยละเอียดเลยนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายมาเมื่อกี้นะเขาส่งมาเมื่อกี้นะทุ่มกว่าแล้วก็ส่งมาตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยสองทุ่มสามสิบแปดตอนนี้สองทุ่มสี่สิบนะครับ นะครับ ผมบอกให้เลยนะถ้าองค์นี้แท้แล้วคุณทำแบบนี้นะ นะเขาบอกว่าวันนี้ผมต้มพระไปไปแล้วออกแต่ดิน พอจะมีวิธีอื่นไหมครับตอบหน่อยก็ได้นะพี่ จะเอาชาติออกพอมีวิธีเปล่าครับ ถ้าองค์นี้แท้นี่คุณน้ำตาไหลเลยนะ เพราะอะไร แต่อันเนี้ยเราพูดก่อนนะครับองค์นี้มันไม่ใช่แบบที่วงการนิยมถ้าผมบอกคุณไม่แท้คุณก็จะทำใจลำบากเอาเป็นว่าผิดพิมพ์แล้วไม่ใช่แบบที่วงการนิยมแล้วกันแต่คุณจะต้มพระหรือไม่ต้มพระเนี่ยมันแล้วแต่คุณนะแต่การต้มเนี่ยถ้าหากว่าองค์นี้เป็นพระที่วงการนิยมมาตรฐานผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆต้มพระ เอาพระไปต้มหรือไปลอกลักไปลอกสีดำๆเนี่ยเขาเรียกลักนะครับไม่ใช่เรียกชาตินะถ้าดำๆเนี่ยเรียกลักนะครับ เขาจะไปลอกลักถามว่าถ้าสมมุติองค์นี้สมมุตินะอันนี้คือสมมุติจริงๆนะต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆนะ ผมสมมุตินะอันนี้ถ้าสมมุติองค์นี้แท้นะครับแล้วคุณไปลอกไอ้พวกดำๆออกนะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำออกเนี่ยพวกนี้มันออกเนี่ยมันต้องใช้ เวลาพอสมควรแล้วถ้าเกิดคุณทำออกส่วนใหญ่พระจะเสียผิวแล้วเจ๊งเจ๊งในที่นี้หมายถึงในกรณีที่หากว่าองค์นี้เป็นพระแท้นะ ผิวที่โดนลอกไปเนี่ยโดยวิธีการล้างที่ไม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 ่ใช่มืออาชีพอ่ะ พระจะเสีย แล้วทำให้พระองค์นี้ดูยาก พิจารณาว่าแท้หรือเก๊ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ แต่สมมติแต่องค์นี้มันไม่แท้ไงเอาไอ้ตรงๆเลยมันอันนี้มันไม่แท้แต่ถ้าองค์นี้แท้ขึ้นมาแล้วคุณต้มคุณไปทำอะไรที่คุณบอกนะ ต่อให้แท้องค์นี้ก็ขายยากเช่นสมมุติว่าองค์นี้แท้อยู่ในสมมุตินะถ้าองค์นี้แท้แล้วมีลักแบบนี้ แล้วเป็นวัดระฆังองค์นี้อาจจะอยู่สักยี่สิบห้าล้าน นะยี่สิบห้าล้านแต่ถ้าคุณมือบอลแล้วคุณอยากจะแบบเฮ้ยกูจะเอาชนะแม่งให้ได้กูจะต้องรู้ว่าข้างในแม่งเป็นยังไง ถามว่าผมเคยต้มไหมผมก็เคยต้มแบบที่คุณทำนี่แหละต้มเสร็จปุ๊บใส่เกลือด้วยแม่งยิ่งกว่าปรุงอาหารหนึ่งนึกว่าจะทำกับข้าวนะครับต้มใส่เกลือใช้พู่กันแข็งๆนะแทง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 เฮ้ยแม่งติดแน่นเว้ยสงสัยพระแท้แน่เลยเพราะว่าเคยอ่านตำรามาว่าถ้าพระขี้กุแม่งเกาะแน่นแต่นั้นเป็นบางผมนะ ถ้าเกาะแน่นๆแล้วล้างไม่ออกเนี่ยคือของแท้แม่งขูดใหญ่ยิ่งขูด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 ต้มแม่งทั้งวันใส่ผงชูรสอีกต่างหากแม่งใส่มั่วไปเลยใส่ปรุงรสเลยในนี้นะครับสุดท้ายนะครับออกไหมออกครับสุดท้ายมันก็ออกอยู่ดีต่อให้เป็นพระแท้ก็ออกนะครับพระเก๊ก็ออกนะครับแต่ถามว่าคุณทำอย่างนั้นน่ะ พระมันหลุดหมดเลยเนื้อแม่งหลุดหมดเลยสุดท้ายล่อยเละเทะตุ้มเป๊ะหมดเลย ต่อให้เป็นพระแท้สมมุติว่าถ้าองค์องค์ที่ผมต้มสมัยก่อนองค์ละสามองค์ละสองล้านแล้วกันนะบางผมสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนองค์ละสองล้าน ถ้าหากว่าแท้ในวันนั้นต้มซะขนาดนั้นน่ะแม่งสองสามแสนยังขายยากเลย อันนี้พูดตรงๆนะวันนี้ก็เหมือนกันถ้าองค์นี้เป็นวัดระฆังแท้สมมตินะอันนี้คือสมมติทั้งหมดนะ ว่าถ้าแท้องค์นี้ยี่สิบห้าล้าน ผมซื้อนะ ถ้าสวยจริงๆอ่ะแค่เล่าหน้าลอกลักหน่อยทีเดียวอย่างเงี้ยแล้วคมฮะไม่หักไม่ซ่อมแล้ว สวยนะผมซื้อนะยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านผมเอาแต่ถ้าคุณเอาไปลอกไปต้มอย่างที่คุณพยายามอธิบายว่ากูจะต้มอ่ะกูจะลอกอ่ะ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณไม่ใช่พระผมนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วยังดูได้ว่าแท้ องค์นี้สมมุติว่าถ้าองค์นี้แท้แล้วก็ไปต้มลักต้มอะไรของเขาเนี่ยลอกถลอกถลอกถลอกมา องค์นี้จะเหลืออยู่ที่ประมาณสามล้านถึงสี่ล้านบาท ถ้าหากว่าแท้แล้วเป็นวัดระฆังแต่ผิวเปิดหมดเลยถลอกเนื้อหนังมังสาหลุดขอบข้างเละเทะตุ้มเป๊ะ จะเหลือสามถึงสี่ล้านบาทในกรณีถ้าเกิดจากยี่สิบถึงยี่สิบห้าล้านเหลือสามถึงสี่ล้านมาเอาเต็มที่ห้าล้านแล้วกันว่าไม่หักนะแต่ถ้าหักปุ๊บจบเลยนะถ้าวัดระฆังอย่างที่บอกยี่สิบห้าล้านหักปุ๊บ เหลือสองล้านกว่าๆชัดเจนนะฮะหักปุ๊บเหลือสองล้านกว่าเลยไม่ต้องคิดมาก พอหักปุ๊บจบเลยนะครับแต่ถ้าไม่หักถลอกถลอกถลอกขูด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 อย่างที่บอกยี่สิบห้าล้านอาจจะเหลือไม่เกินห้าล้านบาทแต่พระต้องไม่หักนะ แค่นั้นเองหลักการง่ายๆคุณจะไปต้มคุณจะไปตุ๋นคุณจะไปทำอะไรเรื่องคุณอ่ะผมบอกอย่างเงี้ย หวังว่าคงจะไม่มีใครไปล้างอีกนะ หวังว่าคงจะมีคนเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายนะไม่ใช่ว่ากูอยากจะ ล้างอ่ะ กูอยากจะทำอ่ะกูอยากจะขัดนะกูอยากจะถูอ่ะ เพื่อนคนหนึ่งของผมนะมันใช้แปรงทองเหลืองขัดเลยนะ ขัดขัดขัดเฮ้ยแม่งหลุดเว้ยบอยหลุดมึงหลุดก็เรื่องมึงไอ้เหี้ยกูไม่กล้าดูเลยมึงถูซะขนาดนั้นแท้ก็ใครจะซื้อมึงอ่ะแม่งถลอกหมดเลยนะครับคือสุดท้ายคืออะไรไหมมันอยู่ที่กระบวนการความคิดว่ามึงจะรู้ได้ไงว่าแท้หรือเก๊มึงจะล้างแล้วมึงดูเป็นเหรออย่าไปทำอะไรพระนะอย่างเงี้ยนะผมให้ดูเลย เพื่อนๆดูนะ อันเนี้ยเป็นหลวงพ่อกันเนื้อเงินหน้านาคนะครับบางคนบอกเป็นหน้าทองบางคนบอกเป็นหน้านาคเอาเป็นว่าผมขายเป็นหน้านาคแล้วกันนะครับวันนี้เป็นหน้านาคเขาจะทำนาคเนี่ย ปั๊มเป็นรูปหน้าท่านแบบนี้แล้วติดที่ตัวพระแบบนี้ติดทั้งตัวแบบนี้กลายเป็นหน้าเนี่ยยกลอยขึ้นมาเป็นหน้าหลวงพ่อกัน แต่อันเนี้ยบังเอิญว่าเหรียญเนี่ยเขาใช้มาแบบสมบุกสมบันแบบไหน เขาเลี่ยมแบบนี้ เพื่อนๆดูนะ ไหนๆก็อธิบายแล้วผมก็เหมือนกันนะผมก็จะไม่ล้างพระ เนี่ยเขาเลี่ยมแบบนี้ การเลี่ยมแบบนี้ของเขาเนี่ยผมว่า เลี่ยมทองอันเนี้ยต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปีอันเนี้ยทองอันเนี้ยก่อนผมเกิดอะ ทองอันเนี้ยเขาเลี่ยมก่อนผมเกิดอะนะครับ สมัยก่อนถามว่าทำไม เขาต้องตัดหู ถามว่าทำไมต้องตัดหูนะคนโบราณนะ ไม่ใช่คนโบราณหรอก ไอ้เจ้าของพระเนี่ยไม่อยากให้ใครตัดพระหูหูเหรียญของเขาอยู่แล้วแต่สมัยก่อนตัดหูเหรียญหรือไม่ตัดหูเหรียญเนี่ยมันไม่มีความหมายเพราะเจ้าของเขาไม่ขาย เพื่อนๆฟังพร้อมกันนะ การตัดหูเหรียญหรือไม่ตัดหูเหรียญเนี่ยมันไม่มีความหมาย มันไม่มีความหมายการตัดหูเหรียญหรือไม่ไม่ไม่ตัดหูเหรียญไม่มีความหมายเพราะในอดีต ห้าหกสิบ ปี สี่ห้าสิบ ปีก่อนนะพระเหรียญยังไม่ค่อยมีราคา นะครับเจ้าของท่านเนี้ย เวลาที่เขาจะไปเลี่ยมทองเนี่ย สิ่งที่เขาคิดอย่างเดียวคือเขาอะกลัวพระโดนเปลี่ยน เพื่อนๆฟังพร้อมกันนะเพื่อนเจ้าของพระก็จะกลัวว่าใครจะไปเปลี่ยนพระเขาหรือเปล่าวะ นะครับไอ้เรื่องตัดหูไม่ตัดหูเนี่ยมันไม่ใช่นัยยะที่เขาจะต้องระแวง มึงจะตัดหูก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นเหรียญเก่ากูนี่แหละนะครับร้านทองเนี่ย เขาจะมีกรอบสำเร็จรูปไว้ที่ร้านทองนะครับกรอบสำเร็จรูปสมัยก่อนเนี่ย คืออะไร คือคุณปัจจุบันเนี่ยเขาจะเขียนว่าร้านร้านร้านรับเอ่อร้านทองนะร้านร้านขายทองเนี่ยก็จะมีเขียนว่า รับเลี่ยมพระรอรับได้เลยนะครับผมจะเห็นคำนี้บ่อยๆว่ารับเลี่ยมพระรอรับได้เลยก็คือ คุณมีพระคุณจะเลี่ยมเนี่ยคุณก็อยากได้พระกลับบ้านไปเลย คุณก็กลัวว่าไอ้เจ้าไอ้ร้านทองเนี่ยจะเปลี่ยนพระคุณ เขาก็คิดเหมือนกันนะมึงก็กลัวกูเปลี่ยนพระมึงแต่กูก็กลัวมึงไม่มาเลี่ยมร้านกูเพราะกูจะไม่ได้ตังค์นะครับคิดแบบเดียวกันกูก็เลยทำกรอบสำเร็จไว้เลยแบบนี้ แบบนี้กรอบแบบนี้พอรู้ว่าแถวนั้นเป็นอยุธยาก็ทำกรอบหลวงพ่อกันไว้เลยเพราะว่าถามว่าทำไมเขาไม่ทำเผื่อหูไว้นะครับหูเนี่ย มันมีใหญ่มีเล็ก นะฮะมันอยู่ที่กระบอกนะบางบางเหรียญเนี่ยก็ออกจะปีกกว้างนิดนึงบางงานก็แคบนิดนึงเขาก็กะไม่ถูกนะครับเขาก็เลยทำทรงที่มันเลี่ยมง่ายที่สุดนะครับก็คือ มาถึงปุ๊บกูตัดหูเลย กูตัดหูแล้วกูก็ยัดใส่เข้าไปในกรอบนี้เลยเพื่อนๆดูพร้อมกันนะ พอตัดหูปุ๊บเนี่ยเขามีกรอบแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ใครที่ทำหลวงพ่อใครมีหลวงพ่อการมากูก็ตัดหูเลยพัวร้านกูเป็นร้านทองนะกูตัดหูเลยเจ้าของพระถามว่าโกรธไหมตอนนั้นไม่โกรธหรอกเพราะว่าพระไม่มีราคาไง ห้าสิบปีสี่ห้าสิบปีเนี่ยหลวงพ่อกันยังไม่ค่อยมีราคานะครับมึงตัดไม่เป็นไรแต่ขอให้เหรียญกูอยู่อะนะเพื่อนๆคิดตามนะมึงตัดไม่เป็นไรแต่ขอให้มันเป็นเหรียญเก่ากูกูจะนั่งเฝ้าอ่ะ ปรากฏว่าเขาก็เลี่ยมแบบนี้ไง นะพระก็จะอยู่ในกรอบแบบนี้เลี่ยมแบบเปลือยๆอย่างเงี้ย ตัดหูแล้วก็ยัดเข้าไปแต่คุณรู้ไหมว่าผ่านการเวลามาห้าหกสิบปีที่ว่าเนี่ย ไอ้หูเนี่ยแม่งกลับมีราคา เพื่อนๆฟังนะ เหรียญเนี้ยถ้ามีหูสมมุตินะ สมมุติว่าเหรียญนี้ราคาสองล้านบาทสมมุตินะ ถ้ามีหูในสภาพนี้ สี่ล้าน เพื่อนๆฟังเห็นไหมไอ้เหี้ยเอาพูดไม่พอไอ้ห่าแม่งแค่ตัดหูแค่เนี้ย เงินหายไปสองล้าน ถามว่าทำไมมันถึงคิดกันอย่างนั้น ผมบอกให้เลยคำเดียวสั้นๆคือ เราเล่นพระวันนี้เราเล่นวัตถุมงคลกันเนี่ยเราเล่นกันที่ความสวยงาม ความสมบูรณ์นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าพุทธคุณเป็นเรื่องหลักเพราะเราเชื่ออยู่แล้วว่าท่านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเมตตามหานิยมนี่คือพระหลวงพ่อกันวัดพญาตแต่เหนือสิ่งความว่าพุทธคุณเนี่ยนั่นคือความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของเหรียญเช่นอย่างเงี้ยเหรียญเขาตัดหูมานะครับอ่ะเราไม่พูดถึงเลี่ยมละเพราะว่าเลี่ยมมันผ่านไปแล้วเพราะเขาเลี่ยมมาสี่ห้าสิบปีเนี่ยก่อนผมเกิดอยู่แล้วแหละนะครับแล้วเขาก็ใช้จนเห็นไหมด้านหลังไม่เหลือเลยนะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ ทำไมต้องเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเพราะ ห้าหกสิบ ปีก่อนพลาสติกผมเชื่อว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาเข้ามาในบ้านเราทีเดียวนะอาจจะไม่มีการเลี่ยมพลาสติกนั่นคืออย่างที่หนึ่งนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดเมื่อห้าสิบปีที่แล้วคงจะไม่คงจะไม่กรอบพลาสติกแม่งคงหายากอ่ะช่างเลี่ยมก็คงไม่มีอ่ะที่จะทำกรอบพลาสติกอันนี้คิดเองนะเพราะเกิดไม่ทันห้าสิบปีที่แล้วนะครับกับอันดับที่สองที่เป็นปัจจัยหลักเท่าที่ผมสอบถามคนรุ่นเก่ามาปัจจัยหลักเลยคือ เวลาที่เลี่ยม พลาสติกแบบนี้สมมติมีพลาสติกหน้าแบบนี้ นะครับพลาสติกเห็นไหมอันนี้เขาเรียกพลาสติกบางคนไม่รู้ว่าเพิ่งมาดูใหม่ไม่รู้ พลาสติกแบบนี้การที่เลี่ยมพลาสติกแบบนี้ เขาเชื่อกันว่าคนโบราณเชื่อว่าพระจะออกมาช่วยไม่ได้ คนโบราณจะเชื่อกันอย่างนั้นว่าสุดท้ายเนี่ยพระอยู่ในกรอบเนี่ยหลวงปู่เนี่ยหรือพุทธคุณเนี่ยจะออกมาช่วยคนที่คล้องพระไม่ได้ อันนี้คือความเชื่อของคนโบราณเขาจึงต้องเลี่ยมให้พระองค์เนี้ย สัมผัสเนื้อตัวเรามากที่สุด มันเขาก็เลยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ การที่หลวงพ่อเนี่ยสัมผัสเนื้อตัวเราเนี่ยคนโบราณจะคิดอีกอย่างหนึ่งว่าพระเป็นเหล็กเป็นโลหะ สึกได้ เนี่ยเห็นไหมสึกเลี่ยนแบบเนี้ยสึกได้เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยซึมเข้าไปในร่างกายเรา เห็นไหมคนโบราณเขาจะคิดอีกมุมนึงไอเราเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ย เขาจะเก็บพระหรือจะบูชาพระหนึ่งพระเนี่ยต้องอยู่ในกรอบแบบนี้ เพราะมันห้อยได้มันใส่ไปไหนมาไหนได้ มันไม่โดนเหงื่อนะครับไม่โอเคโดนเหงื่อถ้าไม่เลี่ยมดีๆก็อย่างเงี้ยมีเป็นตลับเปิดได้ก็โดนเหงื่อโดนเหงื่อเสร็จปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนฟองน้ำบ่อยๆเพราะไม่เพื่อไม่ให้พระเนี่ยเกิดสนิมนะครับแต่ในอดีตเขาไม่ใช่เขาต้องการเอาพระเนี่ยสัมผัสตัวให้มากที่สุดเพราะเชื่อว่าขนาดเหล็กเห็นไหม เขาจะมีตัวหนังสือนะเขียนเลย ที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตัวหนังสือยังหายเลย แปลว่าหลวงพ่อเนี่ยมาซึมเข้าในร่างกายเรา อันนี้คือคนโบราณเชื่อนะแต่ตัวผมเองในวันนี้ผมอ่ะไม่ได้ชอบแบบสึกๆแบบนี้ผมชอบแบบสวยงามนะครับคนปัจจุบันในยุคปัจจุบัน เขาจะไม่ชอบเหรียญสึกๆที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ราคาก็จะลงไปเยอะพอสมควรอันนี้ถ้าหากว่าเหรียญนี้นะ มีหูนะมีหูเหรียญนะครับแล้วไม่ผ่านการใช้เลยหน้าทองเต็มๆไม่ผ่านการใช้เลยมาขายผมได้นะผมประกาศรับซื้อเลยนะเหรียญละสามสิบล้าน ถึงสามสิบห้าล้าน มาขายผมได้นะเหรียญนี้นะหลวงพ่อกันแบบนี้นะมีหูหน้ากากแผ่นเนี้ย ขอให้เต็มหน้าแล้วตัวหนังสือไม่สึกเลยนะห้ามสึกเลยนะ เหรียญละสามสิบ สามสิบห้าล้านผมรับเช่าผมมีตังค์ซื้อนะผมเชื่อว่าหลายๆคนดูผมใน Facebook เนี่ยเฮ้ยบอยท่าพระจันทร์แม่งมีตังค์ซื้อปะวะ มีตังค์นะผมบอกเลยผมมีตังค์เช่าคุณแน่นอนสามสิบ สามสิบห้าล้านไปลื้อกันเลยไปค้นกันมาเลยเผื่อเจอนะครับผมรับเช่าคุณแน่นอน นะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเพราะว่าผมเล่นหุ้นทีผมเทรดเยอะนะครับผมมีเงินเช่าคุณแน่นอนเรื่องพระเป็นถือว่าเป็นเป็นเรื่องไม่ไม่ใหญ่มากสำหรับผมเช่ามาก็ไม่รู้จะไปขายใครหรอกผมชอบนะครับในราคาแบบเนี้ยแพงๆมาขายผมได้ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือถามว่าสวยๆผมรับซื้อสามสิบ สามสิบห้าล้านแต่พอสึกแบบนี้ปุ๊บตัดหูอย่างเงี้ยเหลือไม่กี่ตังค์เห็นไหมที่ผมบอกว่าพอตัดหูปุ๊บเหรียญเนี่ยถ้าหากว่าเหรียญสวยที่ผมบอกว่าเหรียญละสามสิบห้าล้านเนี่ยสมมตินะถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญสวยที่บอกสามสิบห้าล้านผมรับเช่าแต่พอตัดหูนะเพื่อนๆฟังพร้อมมานะพอตัดหูแบบนี้ปุ๊บ จากสามสิบห้าล้านจะเหลือสิบห้าล้าน เห็นไหม ง่ายๆเลย จากสามสิบห้าล้านถ้าผมรับเช่าเนี่ย มีแค่มีหูเหรียญข้างบนนะครับสมมติถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญสวยแชมๆที่บอกผมรับซื้อสามสิบห้าล้าน พอตัดหูปุ๊บจะเหลือสิบถึงสิบห้าล้าน ถามว่าเพราะอะไรมันถึงหายไปขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกวันนี้ พุทธคุณคือส่วนส่วนหนึ่งละของการเช่าพระในวันนี้ ผมจะพูดให้ชัดเจนง่ายๆคือพุทธคุณคือส่วนหนึ่งของการซื้อขายพระในวันนี้ แต่ ความสวยงาม นะครับความสวยงามและความสมบูรณ์ของเหรียญที่คุณเก็บได้อย่างไรนะครับ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้ามาจนถึงวันนี้ เก้าสิบห้าปี คุณเก็บได้สวยงามแค่ไหน มันควรค่ากับราคาสามสิบห้าล้านหรือเปล่า อันนี้คือนี่คือความสำคัญของการเก็บพระในวันนี้ละ พุทธคุณผมเชื่อว่าหลวงพ่อต่างๆหลวงพ่อในประเทศไทยอ่ะมีมีพุทธคุณทุกองค์ แต่ถ้าคุณพูดถึงค่านิยมเราจะมาพูดถึงค่านิยมละ พุทธคุณเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยผมว่าก็ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์แหละถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆหรือเป็นพระคณาจารย์หรือเป็นพระสมเด็จ นะครับวัดระฆังบางพรมนะครับวัดเกศชโยหรือวัดรังสีต่างๆผมเชื่อว่าทุกๆองค์มีพุทธคุณ นะครับแต่จะแตกต่างกันที่ค่านิยมค่านิยมคือ หนึ่งถามว่าวัดระฆังเนี่ยองค์ละสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสมมุติถ้าเป็นสี่เหลี่ยม วันนี้ผมไม่ได้เอาวัดระฆังให้ดูนะครับ อ่าไม่ได้เอาพระสมเด็จให้ดูสมมุติองค์แบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ พอหักปุ๊บหักครึ่งอย่างนี้ จบเลยนะครับถามว่าองค์เดียวกันเนี่ยวัดระฆังเนี่ยนะครับองค์หนึ่งยี่สิบห้าล้านแต่พอหักปุ๊บ เหลือสองล้านกว่า มันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เองเห็นไหม ถามว่าอ้าวมันนี่ก็วัดระฆังเหมือนกันนี่แล้วทำไมมันราคามันถึงหายขนาดนั้น ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้ เขาเล่นกันว่าร้อยกว่าปีของวัดระฆังอ่ะ ร้อยกว่าปีที่ท่านสร้างมาเนี่ย คุณเก็บได้ไหมให้ไม่หัก ให้มันสมบูรณ์เนี่ยให้สวยงามเนี่ยคุณเก็บได้ไหม อันนี้คือค่านิยมไง แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยหักกูก็เอาก็ไม่เป็นไรราคาก็ สองสาม ล้าน สามสี่ ล้านแล้วแต่ ความสวยงามว่าหักแค่ไหนนะครับนี่คือค่านิยมไงสุดท้ายพระเครื่องผมว่าพุทธคุณคล้ายกันนะครับส่วนใหญ่พุทธคุณคล้ายกันแต่วันนี้ทำไมองค์นี้องค์นั้นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะแบบนี้หลวงพ่อกันแบบนี้ค่านิยมมันจึงต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าโอ้โหหลวงพ่อท่านเก่งทั้งคู่แหละ นะครับแต่ความนิยมอันนี้เป็นพระใหม่หน่อยปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยว่ามาองค์นี้ปุ๊บสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าหุ้ย เก่ากว่ากันเยอะเลยเว้ยอันนี้เกือบร้อยปีอันนี้ สี่สิบปีอย่างเงี้ยความรู้สึกของคนเฮ้ยแบบนี้มันหายากกว่าเว้ยเฮ้ยอย่างนี้จำนวนการสร้างมันเยอะกว่านะ มันก็ขึ้นอยู่กับคณาจารย์ต่างๆนะครับสุดท้าย พระเครื่องอยู่ที่ค่านิยมอยู่ที่ ความสมบูรณ์และความสวยงามของพระองค์นั้นๆนะครับอย่างที่บอกนะครับมีอะไร อย่าล้าง ถามว่าอย่างเงี้ย ขี้เหงื่ออย่างเงี้ยขี้สนิมอย่างเงี้ย ผมอยากล้างไหม ผมไม่เคยคิดอยากล้างเลยเพราะอะไรเพราะถ้าล้างปุ๊บเนี่ยคุณเพื่อนดูนะ อันนี้เขาเรียกว่าตะกันเงิน มันเป็นขี้ตะกันเงิน ล้างนะ ถ้าล้างแบบ ไม่ใช่มืออาชีพล้างนะ ต่อให้มืออาชีพแล้วกันอ่ะเอาโคตรมืออาชีพเลยล้างโอกาสที่จะหลุดเป็นแผ่นเนี่ยหลุดมาทั้งแผ่นแผ่นแผ่นเนี่ย มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดมืออาชีพนะคนที่ชำนาญล้างนะล้างล้างหลุดเป็นแผ่นแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่ในกรอบเนี้ย นาน สี่สิบห้าสิบ ปี สนิมมันกินไง สนิมมันกินเนื้อเนื้อเงิน ยกเว้นถ้าองค์นี้เป็นเนื้อทองคำทั้งเหรียญแต่มันไม่มีนะเพราะกันเนื้อทองคำทั้งเหรียญยังไม่เคยเห็นแท้นะ เอาเป็นว่าถ้าพระเนี่ยเป็นเนื้อทองคำแบบนี้แล้วกัน ถ้าพระเป็นทองคำนะครับ ทองคำเป็นวัตถุชนิดเดียวนะครับ ที่โลหะ เอ่อที่สนิมไม่สามารถกินทองคำได้ นะครับทองคำเป็นวัตถุชนิดเดียวถ้าเป็นเนื้อนาคยังมีสนิมนาคยังกินได้นะแต่ยังกินไม่ได้ผุนะครับแต่ถ้าเป็นเงินผุเป็นทองแดงผุเป็นอัปปาก้าผุทุกอย่างผุหมดนะครับเงินนี่ผุเห็นไหม นะครับเป็นผุแบบนี้เป็นตะกันแบบนี้ ผมเองได้มาแบบนี้ถามว่าผมอยากล้างไหม ผมไม่เคยคิดอยากล้างเลย เห็นไหมเพื่อนคนเมื่อกี้อ่ะเขาจะเอาสมเด็จไปต้มอย่างเดียวเลยเห็นไหม ไปต้มเลย เอาพระไปต้มเลยคือซึ่งแบบเฮ้ย มันคิดได้ไงวะแต่เมื่อก่อนเราไม่รู้อ่ะเราก็ต้มเหมือนกันนะครับแต่พอวันเนี้ย มันมีสื่อออนไลน์ที่สามารถจะทับจะบอกเพื่อนๆได้ว่า คุณมีพระแบบไหนนะห้ามล้างเลยนะ ห้ามขัดนะ อย่าล้างอย่าขัดนะไว้อย่างนั้นเชื่อผมนะครับอันนี้บอกตรงๆนะครับแล้วบอกแบบชัดเจนเลยว่าอย่าล้างอย่าขัด อย่าถูนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้มากพอ ขนาดผมมีความรู้ผมเช่าเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อเงินหน้าทองเนี่ยมาไม่ต่ำผมว่าผ่านมือผมมาประมาณห้าเหรียญละสี่ห้าเหรียญละนะครับนะทั้งหน้าทั้งหน้าหน้าและหน้าทองรวมกันหกเหรียญนะครับผ่านมือผมมาห้าหกเหรียญละ ผมยังไม่กล้าล้างเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะครับบอกตรงๆผมไม่กล้าล้างเพราะผมไม่ชำนาญ ขนาดผมเล่นพระเหรียญมายี่สิบแปดปีนะครับ ผมยังไม่กล้าล้างเลยเพราะล้างแล้วเจ๊งเพราะเคยล้างแล้วไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เคยล้างไม่เคยล้างลองมาหมดทุกอย่างละ แล้วมันเจ๊งไง ก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่าถ้าหากว่าคุณมี พระอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อผงเนื้อดินเนื้อชินโลหะรูปหล่อเหรียญ ต่างๆพระบูชานะครับอย่าล้างนะครับปัจจุบันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยจะชอบส่งน้ำพระ นะครับส่งน้ำพระก็พอถึงสงกรานต์ทีก็จะเอาพระ น้ำอบนะครับแล้วก็ไปส่งมือส่งน้ำตามพระบูชานะครับ ใส่มือพระบูชานะครับ ถามว่า ในส่วนของคนที่อนุรักษ์พระบูชาอย่างผมนะ ปัจจุบันผมไม่กล้าที่จะให้ใครเอาน้ำมาส่งน้ำพระที่เรามีเลย ถามว่าส่วนหนึ่งเพราะอะไร ผิวพรรณของเราเป็นคนชอบพระเราอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเราก็ไม่อยากให้พระเนี่ยเป็นรอยด่าง อย่างโดนน้ำหน่อยสักพักหนึ่งโดนน้ำโดนแป้งเนี่ย นะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็จริงนะครับแต่มันจะเป็นคราบพอเป็นคราบผ่านมาสิบปียี่สิบปีมันจะด่าง มันจะเป็นด่างแล้วก็มีผลต่อ ความสวยงามในอนาคตซึ่งผมไม่ทำรวมถึงการถวายพวงมาลัยบางคนก็ไปคล้องตรงคอพระพระบูชานะ ไปคล้องเสร็จปุ๊บ คล้องทุกวันคล้องทุกวัน พวงมาลัยเนี่ยมันมีมันมีน้ำไง มันมีความชื้นไปคล้องพระบูชาคล้องไปคล้องมาสนิมขึ้นคอพระบูชานะครับซึ่งก็ไม่ควรส่วนตัวผมนะคิดว่าเออคุณวางใส่จานใส่พานใส่จานอะไรต่างหากผมว่าโอเคกว่าอันนี้คือการอนุรักษ์นะ ให้คงอยู่และสวยงามนะครับอันนี้คืออธิบายแบบชัดเจนนะฉะนั้นมีพระอย่าล้างนะครับ อย่าล้างนะครับ อย่าล้างนะครับอย่าล้างแล้วก็อย่าขัดอย่าถูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆดูสนิมกินทั้งเหรียญเลยสนิมเงินทั้งเหรียญเลย ผมไม่กล้าล้างอะแล้วผมก็จะไม่ล้างด้วยนะผมว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกดีนะครับอ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ ทำไมมีคนมีคนมาพูดมากเหรอครับเพราะช่างเขาเถอะนะครับขอให้เขาได้มีที่ยืนนะครับต้องปล่อยเขานะครับ บางทีเขาก็อยากจะมีที่ยืนนะครับก็ อ่ามาดูอย่างอื่นต่อนะครับ โอ้โห อ่ามีนะมาขายผมได้นะเป็นเงินหน้าทองมาขายผมได้สวยๆผมซื้อสามสิบ สามสิบห้าล้านแต่ต้องสวยนะแต่ต้องสวยแบบจมูกโด่งนะไม่มีรอยนะแต่ถ้ามีรอยถูกเลยนะครับครับขึ้นอยู่ความสวยงามนะครับ